ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของสาธารณสุข จังหวัดบ้างอำเภอบ้างนะฮะ ท่านถามว่าคุณยายเป็นคนหูหนัก ถ้าจะคุยด้วยก็ต้องตะโกนชาวบ้านก็ไม่รู้หาว่าตะคอก อย่าทราบว่าจะพูดตะโกนใส่จะบาปหรือเปล่าก็พูดแต่คุณยายได้ยินเนี่ยเนาะ คุณยายหูหนักก็ต้องพูดดังหน่อยสิ เราพูดกันให้รู้เรื่องแกให้คุณยายได้ยินไม่มีใครก็ว่าอะไรหรอกเขารู้ เรารู้กันแล้วกันนะแต่ไปฟังตามคนก็ว่ามันไม่ได้ เรารู้ว่าพูดอย่างเงี้ยคุณยายได้ยินก็พูดอย่างเนี้ย แต่พูดเบาคุณยายยังได้ยินก็พูดได้เบาลงมามันก็ดู การปรับคลื่นเสียง แล้วก็ช่วงที่เรานั่งห่างกับคุณยายก็ให้ถูกต้องเหมาะสมกันแล้วกันคือพูดกับคนแก่ก็เป็นอย่างนั้นนะ ใครๆก็รู้พอตะโกนไปปกติเขาก็รู้แล้วนะฮะเราไปอย่าไปคิดมาก ทำบุญไหว้พระไหว้เจ้าควรอธิษฐานให้ได้ตามสิ่งประสงค์หรือไม่ หรือควรตั้งจิตแบบใดที่จริงจะตั้งความปรารถนาก็ได้นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตั้งความปรารถนาแล้วได้ตามที่เราปรารถนา แต่ว่าก็เป็นการสำรวมระวังจิตคือถ้าถือโดยหลักที่พระโพธิสัตว์ท่านทำเนี่ย เราพบว่าพระโพธิสัตว์ทุกครั้งท่านก็อธิษฐานเพื่อการ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอยู่ตลอด แล้วก็เป็นเรื่องอธิษฐานนี่ก็เป็นไปได้วันก่อนเนี่ย มีคนระดับสวนะ แล้วก็เป็นคนดังในหน้าตาทางสังคม พูดจาน่าเกลียด บอกว่าเมื่อ 2,600 ปีกว่ามาแล้วนี่มีแขกขาวคนหนึ่ง ลอยถาดอธิษฐานให้ทวนกระแสน้ำ ที่จริงถาดมันก็ไม่ทวนนะว่าไหลตามน้ำไป เก่งเอาขนาดรู้เหตุการณ์เมื่อ 1,600 2,600 กว่าปีคือพูดพระพุทธเจ้าแกใช้เรียกว่าแขกขาว มันเกินเหตุไปหน่อยนะคือก้าวร้าวมากไปหน่อยในฐานะเป็นพุทธนะถ้าเป็นคนนอกศาสนาเราไม่ว่าอะไรหรอก เธออย่าลืมนะเรื่องอธิษฐานเนี่ย คนที่มีบารมีลดหลั่นลงมากว่านั้นเขาก็อธิษฐานประสบความสำเร็จมาเยอะ นับภาษาอะไรกันคนขนาดพระพุทธเจ้าที่อธิษฐานแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จก็แค่ ถาดลอยทวนกระแสน้ำก็เล่นคนอย่างได้เลย ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรนักหนานี่นะ การบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงหรือไม่ ค่ะคือเขาบนบานจริงนั่นแหละ บนบานกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันเป็นธรรมชาติมนุษย์นะ มนุษย์นี่พอถูกความกลัวตายกลัวภัยกลัวอันตรายหรือปรารถนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็ไม่เชื่อในศักยภาพของตัวเองก็ต้องบวงสรวงอ้อนวอนขอร้องการช่วยเหลือจากสิ่งเหล่านั้นก็แล้วแต่ว่า จิตใจมันไปปักใจขวางใจอยู่กับเรื่องอะไรก็จะบวงสรวงอ้อนวอนไปกับสิ่งเหล่านั้น ก็ บางครั้งประสบความสำเร็จแต่ว่าท่านไปเชื่อมโยงเอาเองนะฮะ บางทีมันก็เลยคนละผลแต่ว่าพอเชื่อมโยงแล้วเนี่ยท่านจะยึดติด แนวทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเวทนาตัณหาอุปาทานแล้วก็ภพ คือหมายความว่าเราจะต้องสัมผัสสุขทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็อยากให้ได้สุขนั้นเกิดขึ้นอีกหรืออยากให้ทุกข์นั้นหายไปเลย และเสร็จแล้วก็ต้องยึดว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็กลายเป็นภพขึ้นมาภายในจิตเขา เขามีความรู้สึกว่าถ้าให้ทุกข์มันสงบมันต้องทำอย่างนี้ถ้าให้สุขมันเกิดขึ้นจะต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะไม่เกิด นะพอทำแล้วไม่เกิดเขาก็รู้สึกว่าเขาทำพลาด ไม่ถูกต้องตามวิธีเหล่านั้นเขาก็แก้ไขเขาก็ว่ากันไปถึงจุดหนึ่งพอสำเร็จเขาก็โยนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก ลักษณะความเชื่อแนวนี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร คือเราแก้ไขเขายากนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องมองโดยเหตุโดยผลก็แล้วกันเขากินสุราไม่ยอมเลิกกินแล้ว ติดลมจะทำยังไงดี ก็ ตอนเขาตรงนั้นก็ควรจะปล่อยเขาไปก่อนนะ พวกนี้มันไม่มีเหตุผลไม่มีสติปัญญาที่จะฟังที่จะคิดอะไรแล้วค่อยพูดเมื่อเขาไม่ดื่มอ่ะ ค่อยชวนคุยคนอาจจะให้ดูคนอาจจะเล่าให้ฟังอาจจะให้อ่านหนังสืออะไรแต่อะไรเพื่อเสริมไอ้สติสัมปชัญญะเขาเสียก่อน คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันดูถึงกาลเทศะบุคคลนะ ไม่ใช่ว่าพูดง่ายเสมอไป แต่คนเราถ้าพูดกันได้ตลอดไปก็ มันไม่ต้องมีระบบสลับซับซ้อนอย่างที่เห็นกันอยู่หรอก เคยดูหมอดูบอกว่า จะอยู่คู่กันตลอดไปอ๋อก็ดีนะฮะ แต่ว่าต้องพยายามแก้ไขนะแต่อยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นเทพธิดาอยู่ร่วมกับยักษ์ เทพธิดาเดือดร้อนเพราะฉะนั้นต้องแก้ยักษ์ให้เป็นเทพบุตรให้ได้ แล้วก็ปรับสถานภาพความเป็นเทพธิดาของตัวเองให้มั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ทำไมคนจึงแย่งกันทำบุญ เอาทำบุญแย่งกันเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรอหังปุเรอหังปุเรคือฉันก่อนฉันก่อนถ้าจะทำความดีนี่รีบทำเลย ฉันก่อนฉันก่อนนะแต่ทำความชั่วนี่ถอยห่างเลยอย่าไปแย่งกัน ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ ไปถึงก่อนนั่งก่อนแต่ไม่ค่อยจะ อะไรล่ะเพื่อให้คนไปที่ไม่ค่อยจะเผื่อให้คนไปทีหลัง ไม่ทราบเป็นเรื่องอะไรนะถามลอยๆจังเลย สรุปว่าที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเผื่อไม่เผื่อนะฮะ แล้วก็รู้สึกคล้ายๆถ้าแย่งอย่างนี้มันก็คือแย่งการให้ทานแต่นั้นเองอย่างอื่นไม่ต้องแย่งเนี่ยฮะศีลก็รับกันไปเลยฟังเทศน์ก็รับกันไปเลยนั่งกรรมฐานก็ต่างคนต่างก็ทำกันไปก็คงหมายถึงการให้ทานแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับการแย่งหรือไปแย่ง แต่ว่าการแย่งทำบุญไม่ใช่เรื่องเสียหายนะฮะ เรื่องเสียหายก็รีบทำเพราะว่า กุศลและเจตนาที่เกิดขึ้นต้องการจะทำบุญเนี่ยมันเกิดวูบเดียวแล้วมันดับเลย เราก็บางทีเราก็ไม่ได้ทำเพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเมื่อจาคะเจตนาเกิดขึ้นต้องการจะบริจาคให้รีบทำทันที เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วความรู้สึกสนีมันจะเกิดขึ้นท่วมทับจิตแล้วจิตมันจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการแย่งกันก็ที่จริงก็ถูกแล้วนะ เวลากระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นผิดลูกเมียคนอื่นโอ้เล่นแรงนะ เวลาตายแล้วได้รับฟังว่าตกนรกปีนต้นงิ้ว แต่ถ้าเป็นปัจจุบันสมมติว่าเราโดนกระทำบ้างก็ จะพูดว่าเป็นเพราะเรารับ กรรมที่ไปทำไว้ในชาติก่อน จึงสงสัยว่ากรรมที่กระทำผิดแล้วรับผลในนรก กับกรรมในปัจจุบันเป็นกรรมต่างกันอย่างไร ทำไมรับผลแล้วจึงรับผลอีกโอ้ย พูดเป็นเล่นไป กรรมเนี่ยมันเหมือนกับความรู้เราอะนะ ความรู้หรือความผิดอะไรก็ตามนะเช่นว่าเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยทำผิดแล้วผิดอีกเห็นไหมมันไม่ได้ครั้งเดียว หรือว่าทำความดีเนี่ยเราทำถูกแล้วทำถูกอีกทำถูกแล้วทำถูกอีกตลอดชีวิตนี่ทำดีได้ตลอดมันไม่จะอยู่ครั้งเดียวเนี่ย ก็มันเป็นกฎธรรมดาอีกแหละ ก็รับแล้วรับอีกทั้งดีทั้งไม่ดีนั่นแหละก็รับแล้วรับอีก เพราะเราทำแล้วทำอีกไง และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราทำเราเรียนหนังสือตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วทำไมหนังสือเหล่านั้นก็มาช่วยเราได้อยู่ในปัจจุบัน บางทีก็คนก็ทำชั่วทำผิดมาตั้งหลายปีแล้วว่าทำไมความชั่วแล้วมาตามสนองมันเป็นเรื่องกระบวนการของเหตุผลมันไม่มีอะไรให้ครั้งเดียวหรอก เพียงแต่ว่าแรงหรือไม่แรง เพราะในภพชาติต่างๆนี่สมมติว่ากรรมเราทำเช่นสมมติว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่นะฮะฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย ครั้งแรกก็คือตกนรกอเวจีเลย แล้วกว่าจะไต่อันดับขึ้นมาได้นะโอ้มันผ่านวิบากกรรมมามากมายกายกอง เกิดเป็นมนุษย์ก็ถูกฆ่า เกิดเป็นสัตว์ก็ถูกฆ่า อย่างเงี้ยมันก็เจออย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็จนกว่าจะสิ้นกระแสกรรมอาจจะเกิดเป็นเปรตอาจจะเกิดเป็นอะไรไปก่อนนะฮะไต่อันดับมาก่อน อย่างที่ท่านเล่าถึง พระอานนท์ในอดีตชาติเนี่ยท่านเคยเป็นชู้กับเมียของชาวบ้านฮะ ตกนรกลงไปก่อน ตกนรกแล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นเปรตแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเกยเป็นกระเทยก่อนนะฮะเป็นกระเทยแล้วก็เป็นผู้หญิงยากจนแล้วก็ถูกข่มขืนฉุดคร่าทำอนาจาร กว่าจะ เปลี่ยนภพชาติเป็นผู้ชายได้นี่นานเหลือเกินนะ ก็เรื่องเดียวฮะเรื่องผิดลูกเมียเขา กรรมทั้งหลายเขาจะมีลักษณะเขาอย่างนั้นไม่ได้ให้ผลครั้งเดียวนะ ไม่ได้ผลครั้งเดียวแต่ว่า จนกว่าจะสิ้นกระแสกรรม ให้ผลจนกว่าจะสิ้นกระแสกรรม เราสามารถติดต่อกับวิญญาณได้ไหมคะ วิญญาณไหนล่ะถ้าวิญญาณก็คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโอปปาติกะก็แล้วกันนะ เราสามารถติดต่อได้กับเขาถ้าหากว่าเขาพร้อมจะติดต่อกับเรา หรือไม่อย่างนั้นเราก็ต้องพัฒนาจิตเราจนไปได้บรรลุอภิญญาที่เป็นโลกิยะอย่างน้อยนะฮะคือได้ทิพยจักษุ หรือว่าได้ทิพโสต เราสามารถฟังเสียงเขาได้นะแล้วก็ เห็นรูปเขาได้ แต่ว่าต้องฝึกมากนะฮะฝึกมากกว่าจะเห็นแล้วก็เห็นได้นานๆแล้วก็คุยกันได้แล้วก็ติดต่อกันรู้เรื่องยาวต้องใช้เวลายาวเพราะฉะนั้นตามปกติเราจะเห็นว่าพระท่านก็ไม่สนใจศึกษาในเรื่องเหล่านี้หรอกเพราะว่า รู้มาแล้วก็พูดเราก็มีปัญหาทุกที คนกลุ่มหนึ่งก็ไม่เชื่อก็ด่าว่าเอา คนกลุ่มที่เชื่อ บางทีก็เชื่อเฉยๆไม่ได้เกิดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไร ในกรณีฆราวาสได้สมาทานศีลห้าแล้วในบางครั้งจะทำผิดศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่สี่จะบาปไหม มันก็สมาทานไม่สมาทานก็บาปทั้งนั้นเนี่ยนะ เพราะพวกนี้มันเป็นบาปสากลนะฮะอย่าลืมว่าฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดีประพฤติผิดทางประเวณีก็ดีโกหกก็ดีมันบาปสากล เราสมาทานศีลไม่สมาทานศีลก็บาปด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอะไรด้วย เพราะว่าจิตที่คิดแล้วก็ทำพูดออกไปอย่างนั้นเป็นจิตที่ไม่ปกติ ถูกกระแสกิเลสห่อหุ้มกลุ่มรุมเอาไว้ ทำบุญถวายสังฆทานพระสงฆ์ได้ใช้สิ่งของนั้นหรือไม่ ระหว่างสังฆทานปัจจัยสิ่งไหนควรจะถวาย คือถวายให้ดีแล้วเนี่ยมันปัจจัยเนี่ยมัน เป็นอเนกประสงค์นะฮะคือสังฆทานในบางทีแบบนี้ก็ต้มกันเยอะนะ ก็น่าสงสาร เรื่องสังฆทานเนี่ยมาเคยลองเปิดดูหลายทีแล้ว โอ้ยมันเล่นแรงคนพวกทำเนี่ยทำบาปมากเลย บางทีมันไม่มีอะไรอ่ะข้างใน เอาอะไรปิดๆเอาไว้แล้วข้างในเนี่ยคือเราหิ้วดูก็ได้นะฮะถ้ามันเหวี่ยงมันแกว่งแล้วก็แสดงข้างในไม่มีอะไร คือถวายปัจจัยนั้นเป็นรวมๆเพราะว่าท่านจะให้ไวยาวัจกรไปหาสิ่งที่ท่านขาดแคลนจริงๆคือแก้ปัญหาได้จริงๆบางทีไปกองอยู่ ไปกองสะสมอยู่แล้วพระก็ไม่จะเอาไปไหนก็ต้องรอรวบรวมเอาไว้เพื่อส่งไปต่างจังหวัด ส่งไปสำนักเรียนที่มีพระเณรมากๆนะฮะทีนี้กว่าจะรวบรวมได้เนี่ยมันก็นานบางทีของเสียเลย ทีนี้ถ้าของมันน้อยเราก็เอาไปไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่คุ้มค่าน้ำมัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ค่อนข้างเป็นปัญหาคือถ้าถามอย่างนี้ก็ถวายจตุปัจจัยท่านไปเลยคือถวายเงินท่านไปเลยเป็นให้มอบให้ไวยาวัจกรนะ แล้วก็ ท่านก็จะ สามารถตอบสนองความต้องการของตัวเองได้เมื่อมีความจำเป็นฆราวาสที่ถวายอาหารเสริมแก่พระภิกษุเพื่อให้ฉันนอกเวลาจะผิดวินัยหรือไม่นะฮะ โยมไม่ผิดหรอกแต่พระเดี๋ยวต้องดูว่าอาหารเสริมคืออะไร อันนี้มันจะต้องวินิจฉัยในแง่วินัยอาตมาก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่าอาหารเสริมนี่คืออะไร นะถ้าบางทีสถานะของเขาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกาลิกประเภทไหนล่ะ ถ้าเป็นประเภท ยาวกาลิก นะก็ยามกาลิกนะยามกาลิกคือกินได้ ในตอนวันนะ ก็ได้ หรือว่าสัตตาลิกก็ไม่ได้แปลกอะไรยาวชีวิตก็ไม่ได้แปลกอะไรที่ห้ามจริงๆนะห้ามเฉพาะเป็นยาว กาลิกคือพวกอาหารนะ ต้องดูว่าเขาเป็นอะไร อันนี้มันต้องศึกษาองค์ประกอบส่วนประกอบเขาด้วยนะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าหมายถึงอะไรบ้างแต่ถ้ามีฐานะเป็นอาหารแล้วก็ผิดนะพระผิดนะไม่ใช่โยมผิดนะ พระภิกษุที่ขอบิณฑบาตปัจจัยกับฆราวาสจะผิดวินัยหรือไม่และควรถวายไหมถ้าไม่ถวายควรจะตอบท่านยังไง คือถ้าเราไม่ได้ปรารถนาอย่าถวายเป็นอันขาดเลยนะ ก็บอกท่าน ยังไม่ศรัทธา นะแล้วก็เตือนสติท่านหน่อยนะฮะบอกว่าการขอของต่อคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปราณานี่ก็ปรับอาบัตินะ คือมาว่ามักง่ายไปหน่อย ไปบิณฑบาตสตางค์ก็อย่างนั้นบางทีก็มีคนเคยมาเล่าให้ฟังแต่เราก็ไม่เคยเห็นก็พูดยาก ก็บิณฑบาตตรงๆนะเขาจะให้อาหารก็ไม่เอาบางทีไปบิณฑบาตตอนบ่ายซะด้วยพวกนี้ส่วนมากพระปลอมนะ คืออย่าไปสนับสนุนส่งเสริมเขา ซึ่งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี